สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเตาที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นเตาเอกของ MSR นะครับ รุ่น whisperlite รุ่นนี้ผมใช้มาประมาณสัก 4 ปีแล้วฮะ ข้อดีคือทนทานแข็งแรง ปึกปัก ไม่ต้องกลัว เหยียบก็ไม่หัก นะครับ แล้วก็ ผมไม่ชอบใช้เตาแก๊ส เพราะว่า เวลาไปทริปเนี่ย มันต้องเอาแก๊สไปเยอะ ไอ้นี่ เราใส่รถมาแล้วก็ไปถึงปั๊มแล้วก็แวะเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 91 95 อะไรได้ทั้งนั้น ฮะ ส่วนใหญ่จะเติม 95 นะครับ หรือไม่ก็ 91 แก๊สโซฮอล์จะไม่ค่อยได้ใช้ วิธีใช้ก็ง่ายๆ ปั๊ม ลมมันเข้าไปสัก 10 ครั้ง 20 ครั้งอะไรก็ว่าไป นะครับ แล้วก็เปิด ให้น้ำมันมันออกมานะครับ แล้วก็ปิดวาล์ว พอน้ำมันมันไหลลงมาอย่างนี้ฮะ แล้วก็ปิดวาล์ว แล้วก็ จุด ด้วยไฟแช็กเพราะมันไม่มีแมกนีโตในตัว การใช้เตาน้ำมันนี่จะน่ากลัวตอนแรกๆ ก็คือจะมีเปลวไฟขึ้นมา ก็ไม่ต้องตกใจครับ ปล่อยมันไป ให้มัน warm ตัวฮีเตอร์ตรงนี้ครับ พอมันร้อนได้ที่เราก็ค่อยเร่งมัน เช้านี้ผมจะต้ม โจ๊ก ซองทาน ช่วงเปลวไฟที่มันเป็นสีเหลืองอย่างนี้ไม่แนะนำให้เอา หม้อหรือเอาเตาไปตั้งเพราะมันจะดำ ตอนนี้มันใกล้จะหรี่อย่างนี้ฮะเราก็จะเริ่มเร่งมัน มันก็จะฟู่ขึ้นมาไม่ต้องตกใจครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนจาก สี เหลืองเป็นสีน้ำเงิน แบบนี้ครับ อย่างนี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ข้อดีของเตาน้ำมันมากๆที่ผมชอบมากๆก็คือเรื่องเชื้อเพลิง เรามาป่าสัก 3-4 วันเนี่ย ถ้าเราซื้อแก๊สเนี่ย มันจะต้องใช้เยอะมากประมาณสัก 3-4 กระป๋องนะครับหมายถึงว่าทริปสัก 4 คนนะครับแต่ถ้าเราเตาน้ำมันมาเนี่ยเราใส่ขวดน้ำมันขนาดสัก1 ลิตรมาเนี่ย สบายเลยทั้งทริป สบายใช้ได้ครอบคลุมได้ตลอด 4-5 วัน คนสัก 4-5 คนเนี่ยครับใช้ได้เลยถังเดียว น้ำมันสัก1 ลิตรแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปห่วงถ้าเราใช้บ่อยๆมันก็จะชินกับการใช้งานของมันแล้วก็ไฟจะร้อนเร็วมากน้ำจะเดือดแป๊บเดียว สำหรับ whisperlite มันมีหลายซีรีส์นะครับตัวนี้ที่ออกมาแต่ตัวนี้ที่ผมชอบเพราะว่าราคาถูกมันเป็นซีรีส์ที่ใช้กับน้ำมันอย่างเดียวเพราะผมไม่ได้ใช้แก๊สอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยมันแข็งแรงทนทานมากฐานกว้างสังเกตดูจะฐานจะกว้างจะวางกระทะหรืออะไรก็ สะดวกมาก ครับแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร มันใช้งานง่ายๆมากๆเลยครับเยี่ยมครับ